กลับมาพูดคุยกับพี่นกนะคะ เรียกว่าเป็นเหยื่อของสายน้ำครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ต่อกันเลยนะคะ ว่าทำไมพี่นกถึงมีแรงสู้กับน้ำอย่างนี้ ทั้งๆที่ตัวเองต้องออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่นๆแล้วนะคะพี่นก
ค่ะ
ทำไมเราถึงมีความรู้สึกว่าไม่ได้ฉันต้องกลับเข้ามาบ้านทุกวัน แล้วก็มาหยิบอะไรต่างๆนานาแล้วก็จะสู้กับเขาต่อไป
คือคือที่ที่เข้ามาคือหนึ่งก็อย่างที่บอกค่ะว่ากังวลแล้วก็คิดถึง เพราะว่า
บ้านเราเนาะ
แล้ว บ้านเราแล้วก็อีกอย่างคือเพื่อนบ้านเนี่ยรับปากเขาว่าจะอยู่สู้ด้วยกัน
อ๋อ
นะคะ
เขาก็ยังอยู่เหรอคะ
เขาก็ยังอยู่ค่ะเขาคือสามีเขาเป็นแบบเป็นทนายความ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็พี่อ้อยเขาเป็นอาจารย์เป็นครู
อืม
ซึ่งเราตั้งแต่เราบุกมาตั้งแต่น้ำมันยังไม่มาแล้วเราสัญญากันนะคะว่าเราจะอยู่ด้วยกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็คือเพื่อนบ้านเยอะเหมือนกันนะคะที่เราสัญญากัน
ค่ะ
ทีนี้เราก็ที่เราออกก็เลยให้เหตุผลว่าพาลูกมาก่อน
อืมอืมอืม
แล้วก็พอเช้าเราก็จะเข้ามา
แล้วก็เข้ามาจริง
เข้ามาก็เข้ามาแทบทุกวันนะคะ
ๆค่ะ
เข้ามาแทบทุกวันก็ ก็นั่งนั่งรถฟรีบ้างที่ไม่เคยแบบว่าเจอนั่งรถทหาร
ค่ะ สักครั้งในชีวิตนะคะ
นะคะ ค่ะใช่แล้วก็แล้วก็นั่งเรือบ้าง
ค่ะ
ถ้าเกิดของเราเยอะเราก็ใช้วิธีเรียกเรือหางยาวเข้าไปรับ
ค่ะ นี่คือสิ่งที่เราได้มาเจอเจอระหว่างทางที่เรากลับมา
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่บอกว่าอย่างตามข่าวเขามีข่าวบอกว่าบางบัวทองโอ้โหจะมีจระเข้จะมีอะไรเรื่องราวต่างๆมากมายพี่นกได้เจอกับตัวไหมคะ
มีค่ะ ค่ะ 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 เจอค่ะก็คือพอพอไปที่คอนโดแล้วอีกวันหนึ่งเข้ามาพร้อมแฟน
ค่ะค่ะ
ก็ เขาก็สดๆเลยนะคะเห็นเป็นตัวเลยก็คือเพิ่งจะลากจระเข้มาจากข้างในบางบัวทองออกมา
ค่ะ
เต็มเรือหางยาวนอนแผ่อยู่เห็นแล้วขนลุก
ค่ะ ตัวประมาณเท่าไหร่คะอย่างที่เขาข่าวออก
ก็เลย ประมาณสักสามเมตรกว่าค่ะ
สามเมตรกว่าตาย
ตัวใหญ่มาก
โอ้โหตายละ
ตัวใหญ่มากแล้วเขารัดปากแล้วอะไรเราก็อุ่นใจแต่ว่าโอ้ย เออเราออกมาก็ดีแล้วนะเพราะว่า
ค่ะ
พอเราพอตกเย็นมาต้องรีบออกเพราะว่าไม่อย่างนั้นเรารู้สึกว่าเรา
ค่ะ ไม่ไม่ปลอดภัยทั้งทางที่บ้านนี่คือที่บอกว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเราแต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจากน้ำแล้วยังมีสัตว์ร้ายนะคะที่แฝงมากับน้ำอีกด้วยยังไม่พอยังมีขโมยขโจรอีก
มันไม่ปลอดภัย ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ มีขโมยเข้ามาอีกค่ะ
นะคะอ่าถ้าอย่างนั้นนะคะพี่นกผ่านในช่วงนี้มาเนี่ยพี่รู้สึกประทับใจหรือเปล่า <laughs> ต้องถามว่าหรือเปล่าดีกว่าอย่างเมื่อกี้บอกมีการช่วยเหลือคือตัวเองติดต่อเองหมดเลยเรื่องของเรือหางยาวหรือว่าบางทีมาเจอรถทหารรถฟรีบ้างอะไรสารพัดบ้าง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วในการที่ดูแลในส่วนของภาครัฐที่ที่ดูแลประชาชนนะคะในฐานะประชาชนเนี่ยรู้สึกพอใจหรือไม่พอใจยังไงกับการดูแลจากภาครัฐบ้างคะ
คือคง คำว่าพอใจหรือไม่พอใจเราคิดว่าครั้งแรกเลยอะที่เกิดประสบ อุบัติภัยอะนะคะทางน้ำเนี่ยเราเราคิดว่าอันดับแรกคือต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน
ค่ะ อืมอืมตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ
ใช่เพราะว่าที่ที่ตรงนั้นเนี่ยเพราะว่า เราคิดว่ามันเป็นคืออย่างน้อยมันมีประสบการณ์ของตัวเองที่ที่จะต้องใช้ประสบการณ์ในการที่จะต้อง ทำยังไงให้ตัวเองอยู่รอดได้ก่อนเพราะว่าก่อนที่จะไปขอพึ่งคนอื่นนะคะเพราะว่าทุกคนในในในอำเภอบางบัวทองเนี่ยถูกกระทบหมด
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะคะเราคิดว่าเอ้ยเรายังช่วยเหลือตัวเองได้เราก็ช่วยไปก่อน
ค่ะ
นะคะก็เลยคิดว่า ส่วนที่จะออกไปข้างนอกที่ไปขอความช่วยเหลือก็ ก็คงจะต้องขอบคุณนะคะทางทหารที่หลังจากนั้นเขาก็ส่งเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ทหารนะคะ ที่จำได้คือหน่วยจากโคราช
ค่ะ
ที่ที่ที่ฟังดูที่เราเคยออกไปขอความช่วยเหลือจากเขาแล้วปรากฏว่า สงสารเพราะว่าเขาบอกว่าทหารบอกว่า ผมเพิ่งมาจากโคราชครับผมรอคำสั่งว่าจะให้ทำอะไรบ้าง
อืม คือพี่ทหารก็มามาด้วยใจอะนะคะแล้วก็ยังไม่ทราบว่าตัวเองณวันนั้นเพิ่งเป็นช่วงแรกๆด้วยไหมคะที่น้ำได้มาประดังกับกรุงเทพอะนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะกองกองกำลังอาจจะมาเอ๊ะต้องทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ เป็นช่วง ค่ะ สักสองวันใช่ใช่ ใช่คือก็ต้องรอเราก็จะขอไปออกขอความช่วยเหลือปรากฏว่า
นะคะ
เนี่ยผมมาตั้งแต่เช้าเนี่ยเที่ยงกว่าแล้วผมยังไม่ได้กินข้าว
อืม
ไอ้เราก็เห็นแล้วเออน่าสงสารมากเลยแทนแบบแทนที่เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปหาที่อื่นเผอิญเผอิญว่าคุยกับพี่อ้อยอะค่ะที่เป็นอาจารย์ก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเราต้องหาอะไรให้ทหารกินแล้วล่ะเพราะว่าสงสารเขา
ค่ะ คือต่างฝ่ายต่างจะดูแลซึ่งกันและกันแต่ว่าก็ท้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ
ใช่ ถูกค่ะก็เลยเผอิญว่ามีมีมีหน่วยงานเอกชนนะนะคะเขาเอาเข้ามาแจกแล้วก็จะมีเป็นขนมแล้วก็น้ำก็เลยก็เลยช่วงนั้นน้ำช่วงประมาณเอวอะค่ะก็ยืนอยู่ตรงฟุตบาทด้านหน้าเพื่อที่จะรอแล้วแล้วก็ก็เลยโบกมือว่าขอได้ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ขออาหารเข้ามาให้กับทางพี่ทหารเขาก็เลยให้น้ำมาแพ็คนึงแล้วก็ขนมประมาณสามกล่อง
ค่ะ อืม
ก็เลยมาให้ทางทหารที่เขานั่งอยู่บนเรือรอคำสั่ง
ค่ะ คือประชาชนตอนนี้ก็แบ่งปันให้ทหาร
ให้ทาน ใช
ทหารก็ช่วยเหลือโดย่ด้วยใช้กำลังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
่ใช ใช่ ใช่แต่
ก็เรียกว่าช่วงวิกฤตอย่างนี้เราได้เห็นน้ำใจโผล่ขึ้นมา
ก็ ต้องต้องต้องช่วยกันนะคะเพราะว่าณปัจจุบันณปัจจุบันนี้ก็เอ่อ
ค่ะ
ทางทหารเขาก็ช่วยทั้งเข้าออกตลอดนะคะซึ่งก็วิ่งรถวิ่งแปดโมง
ใช่ นะคะ ค่ะ
จนถึงประมาณห้าโมงห้าโมงกว่าเขาก็จะดูว่าถ้าถ้าแสงตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะหยุดค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะอ่ะอย่างนี้เนี่ยจากเหตุการณ์นี้เนี่ยพี่นกคิดว่าคนไทยนะคะรวมถึงตัวพี่นกเองเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างกับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อุทกภัยครั้งนี้ค่ะ
ก็ หนึ่งคือถ้าเป็นครอบครัว นะคะเราเหมือนกับ เราต้องสู้ไปด้วยกัน
ค่ะ
นะคะ คือจะไม่มีเรื่องที่อันนี้ทำไมเธอยังไม่ทำอันนี้ไม่ทำคือจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันไม่มีการโทษกันคือจะให้กำลังใจกันสองก็คือให้กำลังใจเพื่อนบ้าน
อืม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  ไม่มีการโทษกันละ ค่ะ อืม
นะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันคอยดูแลด้วยกันค่ะแล้วก็แล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้ที่ที่เป็นประสบการณ์จริงๆคือคือประสบการณ์ที่น้ำท่วมเยอะแล้วเราต้องออกไปข้างนอก
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
เพื่อที่จะหาอะไรที่มาประทังชีวิตตัวเองอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีวิธีไหนนะคะ
วิธีการเอาตัวให้ตัวเองรอดนะคะ
วิธีการเอาตัว ใช่ใช่คือเราต้องพึ่งตัวเองก่อนตรงนั้นก่อนที่เราจะไปขอพึ่งทางภาครัฐหรือเอกชนถ้าเราไม่ได้จริงๆนะอาจจะเป็นช้อยต่อไปว่าเนื่องเนื่องจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็นี่ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญนะคะ
ค่ะใช่
ทั้งๆที่บางทีเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่ว่านี่คือเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ ที่พอมาถึงปุ๊บเนี่ย
อืม
อย่างพี่นกก็บอกไว้ บอกว่าเราจะต้องเหมือนตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ต้องมีสติแล้วก็สมาธิด้วยนะคะ
ค่ะ
ในการที่คิดจะทำอะไร ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน ก่อนที่ไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนอกจากพี่นกแล้วสำหรับเตยด้วย แล้วก็เชื่อว่าสำหรับคนไทยอีกหลายๆท่านนะคะ ทั้งวันนี้แล้วก็วันหน้าด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่นกมากๆเลยนะคะมาแบ่งปันประสบการณ์การเกี่ยวกับอุทกภัยครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้
ค่ะ
ผ่านไปได้ด้วยดีด้วย
ก็อาจจะฝากไว้นิดนึงว่าไม่ใช่แค่แค่ที่เราเจอ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้คนที่เจอ
เหมือนกับเราค่ะ
เหมือนกับเราตรงนั้นก็ต้องสู้อะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะใช้มองคนที่เขาเขาเป็นมากกว่าเราถูก
เขาลำบากกว่าเรา
ลำบากกว่าเราตรงนั้นมากกว่าเราใช้ตรงนั้นมอง
ค่ะ
นะคะแล้วเราก็จะได้รู้รู้สึกดีขึ้นเราอย่าไปมองคนที่
ค่ะ ทำไมของเธอแห้งจังเลย
ที่
เธอไม่เห็น
ใช่ค่ะ
น้ำท่วมอย่างฉันบ้างเลยอย่างนี้
แล้วมันจะรู้สึกว่าเออโอเคคนอื่นเขาอยู่ได้ตั้งสองสามเดือนแล้วนะเขายังอยู่ได้เราเราก็ต้องอยู่กับน้ำได้
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่นกมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ รายการของเราค่ะ ก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยว่าถ้าจะติชมหรือว่าเข้ามาชมกับรายการเรานะคะ สามารถค่ะคลิกมาได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ แล้วก็ women forty plus นะคะ แล้วก็ com slash ค่ะ inspire co นะคะ ขึ้นอยู่หน้าจอเรียบร้อยแล้ว หรือเข้ามา Facebook ก็ได้ค่ะ ไปที่เพจของบบันดาลใจเลยนะคะ พิมพ์ปุ๊บจะได้เห็นเลยค่ะว่าเป็นเรื่องราวอะไรในนั้นจะมีคอยอัปเดตเรื่องราวของรายการเราย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ค่ะรายการของเราเวลาหมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับเตยและทีมงานบบันดาลใจได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันจันทร์ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ